ถ้าผู้ใดสนใจก็เชิญเด้อจ้า ยาดีเด้อนี่น้ำส้มควันไม้นี่แมลงบ่ค่อยมีรบกวน ได้ผล ผักก็จะบ่ใบบ่แดง อยากให้เกษตรกรทั่วไปนะคะ ให้มาสนใจน้ำส้มควันไม้ มันจะดีมากดีกว่าเราจะใช้สารเคมีค่ะ มันไม่เป็นโรคเป็นภัยด้วย คนกินก็ไม่อันตราย
ผสมไปประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็ใช้เป็นขวดขวดโค้กนะครับ ขวดโค้กนี้สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตรก็คือประมาณครึ่งหนึ่งหรือกะเอา หรือถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณเจ็ดช้อนโต๊ะนะครับ ถ้า ถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่ เอ่อไม่มีที่ตวงใส่รถครับ
ไล่พวกแมงวีขาวเนี่ยโอ้ดีขนาด
อีหลีป่ะครับโอ้
อีหลีอันนี้
แล้วพวกเพี้ยไฟล่ะครับ
เพี้ยไฟกะบ่มี
เต่าทอง
เตาทองมีบางๆ
มีบางๆ
อืมมันจะจะหายไป ตีเดี๋ยวแมงวีขาวบ่มาเลยเห็นบ่หายเงียบ มันจะหอมเหมือนกับกลิ่นควันไฟเลยค่ะ หอมแล้วก็ไม่แพ้เราด้วย
ถังยี่สิบลิตรประมาณนี้ฉีดได้จากงานครับ
งานกลัว
งานกลัวเนาะขันสมุดไทยหนึ่งกับประมาณขวดหนึ่งวันนี้ป้ามาทำอะไรครับ
มาฉีดยาผักค่ะฉีดด้วยน้ำส้มควันไม้
ใช้ผสมเท่าไหร่ครับ
สองร้อยซีซีค่ะ
โอเคสองร้อยมิลลิลิตรเอ่อรอบรอบที่แล้วผักตัดไปแล้วใช่ไหมครับ
ตัดไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้รอบที่สอง
ใช้น้ำส้มควันไม้แล้วเป็นไงบ้างครับป้า
ก็ผักมันก็งามดีค่ะ แล้วคราวนี้มันก็ ไล่พวกแมลงได้ด้วย พวกแมลงหวี่ขาว เพี้ยอะไรอะเพี้ยดำๆก็ไม่ค่อยมี เชื้อราก็ไม่ค่อยมี มันก็จะดีค่ะ แล้วคราวนี้ก็ปลอดภัยด้วย
แล้วผักทั้งหมดเนี้ยป้าเอาส่งขายที่ไหนครับ
ส่งสี่มุมเมืองค่ะ มารับถึงที่เลยค่ะ ช่วงนี้ราคาตก เพราะว่าโรคโควิดจับ <laughs> เราก็ต้องขายเหมือนเดิม ปกติมันจะถุงละร้อยสองร้อยถุงละห้าโล ถุงละห้าสิบบาท
อย่างนี้ขายถุงกี่บาทครับ ถุงละห้าสิบต้องชั่งกิโลป่ะครับ อ๋อ กิโลครับนี่ถ้า ห้าโลห้าโลห้าสิบบาทเท่ากับว่าโลละสิบบาทนะครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ ทำมาตลอดเลี้ยงลูกเรียนส่งลูกเรียนจนจบ
อ๋อ
ผักตั้งโอของเราก็จะงาม
ผักชีไปเรื่อยกับ
ผักชีใบเลื่อยกับตั้งโอเราหว่านพร้อมกันค่ะ เราจะเอาตั้งโอออกก่อนใบเลื่อยตามหลัง
อ๋อปลูกแซมกัน
จ้าปลูกแซมกัน คราวนี้เราจะได้ผักสองอย่าง เราจะได้ขายตั้งโอก่อนแล้วก็ใบเลื่อยทีหลัง ห้าวันทีค่ะ
ห้าวันที
ค่ะบางครั้งก็สามวันถ้าสามวันตลอดมันจะไม่ค่อยมีแมลงกวน
อืม
อย่างช้าก็ห้าวันปกติก็ สามวันเหนื่อยก็ต้องทนนะคะเพราะว่าเราต้องดิ้นรนทำมาหากิน ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินใช้ ถ้าผู้ใดสนใจก็เชิญเด้อจ้ายาดีเด้อนี่น้ำส้มควันไม้นี่ แมลงบ่ค่อยมีรบกวน ได้ผล ผักก็จะบ่ใบบ่แดง อยากให้เกษตรกรทั่วไปนะคะให้มา สนใจน้ำส้มควันไม้มันจะดีมากดีกว่าเราจะใช้สารเคมีค่ะมันไม่เป็นโรคเป็นภัยด้วย คนกินก็ไม่อันตรายถ้าสนใจติดต่อเพจของคนรักป่านะคะ มีจำหน่ายค่ะไม่แพงราคากันเองค่ะ
เราจะไม่อดตาย เพราะเราเป็นเกษตรกร
ไม่เหนื่อยค่ะทำไหวโอ้ยถ้าผักราคาดีอ่ะเป็นแสนค่ะ
เป็นแสน
ค่ะ ถ้าราคาไม่ดีเราก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
ถ้าราคาดี แสนสองแสนได้ค่ะ ถ้าใครทำเยอะโอ้โห แปะห้าแสนเลยป้าลองฉีดน้ำส้มควันไม้แล้วมันดีมากค่ะและ คราวนี้ มันก็ไม่มีพิษด้วยเนาะคราวนี้มันก็จะหอมน้ำส้มเหมือนกลิ่นควันไม้ป้าใช้น้ำส้มควันไม้ดีแล้วก็นี่อยากให้เกษตรกรทุกคนมาช่วยกันหันมา ใช้น้ำส้มควันไม้มันจะไม่เป็นพิษกับคนอื่น และดีมากค่ะป้าใช้มาตลอดดีเยี่ยมเลยค่ะ